แมงกะพรุนเกยตื้นเต็มเลยนะคะ นี่นี่ นี่อีก เห็นไหมฮะ แมงกะพรุนทั้งนั้นเลย นี่ นี่นะคะ ตัวแบบนี้ไม่คันนะคะ นี่นี่นี่
คันเหมือนกันแหละแต่เรา
เยอะมากเลยนะคะ เต็มเลยนะคะท่านผู้ชม
ไม่มีเหรอ
อ๋อ อ๋อร้อนร้อนอุ้ยร้อน เดี๋ยวป้าสุช่วยพี่เขาเก็บนะ อันนี้เป็นแมงกะพรุนที่ลงตามน้ำไม่ทันนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราไม่ต้องลุยน้ำอ่ะ เดินเก็บเอาหน้าหาดเลยนะคะท่านผู้ชม เต็มเลย โอ้โห เต็มเลยนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้สวยจังเลยไหนขอดูหน่อยค่ะ หยิบมากันเลยครับพี่ สวยนะ คันบ้างไม่คันบ้างนะ ปั๊บ นี่ตรงนี้ก็มี โอ้ยเต็มเลยอ่ะ นี่นะคะ แมงกะพรุนทั้งนั้นเลย
วันนั้นเจอกันแล้วก็ยังไม่ได้มาเลยเนี่ยมาวันเนี้ย
อืมวันนี้มาดีเลยอ่ะ
ช่วงวานมันไม่ค่อยมี
เมื่อวานแมงกะพรุนไม่ขึ้นนะคะ วันนี้เต็มเลย นี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ นี่ป้าสุ กำลังมาช่วยพี่เขาเก็บแมงกะพรุนนะคะท่านผู้ชมวันนี้ มีเต็มหน้าหาดเลยนะ นี่ อู้ เต็มเลย นี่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  นี่อีกตัวหนึ่ง เห็นไหม โอ้ นี่นะคะ อืม อาจจะได้ยินเสียงพระสุหอบหน่อยนะคะท่านผู้ชม เดินมาไกลเหนื่อย เดี๋ยว นี่อีกตัวหนึ่ง พี่เขากำลังไปเอาถุงปุ๋ยอยู่นะ โอ้โห โอ้โห นี่อีกสองตัว นี่อีก โอ้โห วันนี้ได้หลายสิบโลแน่พี่ แมงกะพรุนเขาจะลงตามน้ำไม่ทันนะคะท่านผู้ชม เยอะมากๆ นี่ โอ้โห นี่โอ้ไหลออกมา ฮึบ ฮึบ แมงกะพรุนเต็มเลย เก็บกันแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม สดสดเพียวเพียว เต็มถุงนะหนักนะคะท่านผู้ชม โอ้โห นี่เดี๋ยวป้าสุจะพาไปดู นี่ตรงนี้อีกกองนึง ถ้าถ้าเป็นตัวลักษณะอย่างเงี้ยเขาจะมีพิษนะคะท่านผู้ชม อย่างนี้นะคะมีพิษ เราจะสังเกตเห็นไหมเนี่ย หางเขาจะ สีเข้มๆลายๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถ้าอยู่ในน้ำนี่ คันมากเลยนะคะ นี่ นี่อีกตัวหนึ่งนะ แต่ถ้าแบบเนี้ย นี่ตัวนี้ไม่มีพิษนะคะ นี่ตัวนี้ไม่มีพิษ นี่ แต่ถ้าอย่างเงี้ย เห็นไหมคะป้าสุจะไม่กล้าเอานิ้วจิ้มเลย เต็มหน้าหาดเลยนะคะ นี่ แมงกะพรุนทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม นู่นยาวสุดนู่นเลยนะ นี่นะคะ ไป เดี๋ยวช่วยพี่เขาเก็บกัน ฟ้าบ นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง วันนี้เราไม่ต้องลุยน้ำกันเลยเนาะพี่เนาะ สบายเลย เดินเก็บเอาที่หน้าหาดเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้โห เยอะมาก ยาวเป็นกิโลกิโลเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยไหม เห็นลายเขาไหมคะ นี่นี่นี่ เขาก็จะเอาหางออกนะคะเหลือไว้แต่อก ส่วนอกเขา แล้วก็ส่วนลำตัวนะคะ เต็มเลย โอ้โห นี่ตรงนี้ก็มี นี่มีสองสามตัว นี่ นี่อีก โอ้โห
มันผุเนี่ย
ดินมันผุ เรียกว่าเก็บกันจนปวดหลังนะคะท่านผู้ชม <laughs> นี่ไง เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะท่านผู้ชม วันนี้ดี ไม่ต้องลุยไม่ต้องลุยน้ำเก็บแมงกะพรุนวันนี้เก็บที่หน้าหาดเลยนะคะ โน่น เดี๋ยวพี่สุจะให้ดู แมงกะพรุนยาวไปจนสุดนู่นเลยนะคะท่านผู้ชม เรียกว่าเดินเก็บกันจนปวดหลังอ่ะ นี่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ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  นี่ ว้าว ตัวใสมาก ไปเดี๋ยวให้พี่เขากัน โอ้โห เต็มเลย ฮึบ ฮึบ โอ้โห สุดยอด เพียบ ถ้าถ้าเดินเดินเก็บในน้ำนี่จะเหนื่อยหน่อยเนาะพี่เนาะ
ไหน
เหนื่อยเดินลุยน้ำเหนื่อยนะคะ แล้ววันนี้คลื่นสงบ ลมไม่มี คลื่นไม่แรงนิ่งมากนี่
ในน้ำก็มีในบนบกก็มี
ในน้ำนี่เยอะเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอเอาบนบกก่อน <laughs> ในน้ำเนี่ยเป็นฝูงเลย แต่เดี๋ยวขอเอาบนบกก่อน นี่นะ แมงกะพรุนนะคะท่านผู้ชม สวยไหม Jellyfish